ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกๆท่าน อยู่กับช่องไหน วันนี้นะ ผมได้ซื้อตัวต่อมาสามตัว ผมต่อเสร็จไปแล้วสองตัวนะครับผมนะ ผมซื้อมานะ ถ้าเกิดบอกว่า ถ้าเกิดต่อไม่สะดวก ถ้าเกิดต่อไม่สะดวกเดี๋ยวท่านนะ ไปซื้อที่ร้านผมได้เลยนะ ร้านแม่ของผม ขายตัวเจ้าพวกนี้แน่นอน ไอ้เจ้าตัวคาเมล่าแมนเนี่ย ขายประจำนะครับ แล้วก็นี่ โอ้ ติดอาวุธด้วย เดี๋ยวต่อเลย นี่นะ ที่ทันทีนี้นะ ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวยืน ยืน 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 อ้าว มันยืน โอ๊ย ยืน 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 เอ้ย อย่างนี้มันยืนได้แล้ว นี่ ข้างตรงด้านนี้เป็นปืนตัวนี้นะ นี่ นี่ แล้วตัวนี้นะ มัน <laughs> ล้มไปแล้ว คาเมล่า หุ่นยนต์คาเมล่าจริงไหมเนี่ย ล้มบ่อยแต่ เนี่ย ท่านี้นะ คือปืนพลาสมา ท่านี้นะ เหมือนเป็นอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็เหมือนเป็นปืน ท่านี้ก็เหมือนเป็นหอดนะ ผมก็ไม่รู้นะ นะ เดี๋ยวผมจะเอามาติดวางไว้เลย นี่ แล้วผมจะมีอะไรมาดู นี่ นี่คือหน้าปกช่องนะ นายนะ ใช่ นี่นะ เขียนชื่อช่องผมด้วยเดี๋ยว นี่นะ ดูนะ เดี๋ยวผมจะซูมไปที่ตัวนี้ มันมีชื่อช่องเขียน ผมเขียนอยู่ ในขีด 3.0 นี่ และเป็นภาพที่ผมวาดมาตั้งครึ่งชั่วโมงนะ เป็นภาพที่ผมวาดมาครึ่งชั่วโมงนะ ถ้าหากว่าอยากรู้ใช่ไหมว่าผมวาดสวยได้ไง ใช้แบบในโทรศัพท์ดูเลยนะ เป็นไง คนจีนนะเขาต้องใช้แบบเลยนี่ แล้วมาคลิปนี้ครับ จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ สวัสดีครับ